นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง นี่คือรายการผีพอดแคสต์อยู่กับดิฉันแอมแปร์ณัฐชยนันท์รายงานตัวค่ะคำเตือนเรื่องผีสางนางไม้เป็นเรื่องของลัทธิความเชื่อถ้าคนฟังไม่เชื่อไม่มีการบังคับแต่ถ้าคนฟังฟังแล้วคล้อยตามว่าผีมีจริงก็ไม่อาจห้ามได้ศาสนาพุทธมีหลักทดสอบความเชื่ออยู่10ประการกาลามสูตรคือใช้สติปัญญาไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนให้รอบคอบซะก่อนเป็นหลักในการพิจารณาก่อนลงความเห็นว่าสิ่งต่อไปนี้จะเชื่อหรือไม่เชื่อ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะรายการผีพอดแคสต์เป็นประจำในคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้อัดเทปนะคะไปด้วยกัน1รอบแล้วแต่ว่า มันมีเสียงแปลกๆแทรกเข้ามาตะกุกตะกักคือคักคักทำให้เสียงที่เราอัดไว้เนี่ยมันไม่ smooth นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่ค่ะคุณผู้ฟังเอาเป็นว่าเรื่องผีเรื่องแรกที่เกิดขึ้นในชีวิตนี้ คือเรื่องของไข่ต้มแก้เคล็ดค่ะ คุณผู้ฟังมันเกิดขึ้นในพื้นที่ในอำเภอหนึ่งค่ะซึ่งมีความเชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเด็กนั้นมีอายุครบ15ปีบริบูรณ์จะต้องมีการต้มไข่แล้วก็ทำพิธีกรรมนำไปแจกที่ทางสามแพร่งค่ะในเย็นวันนั้นนะคะก็มีการบอกกล่าวบ้านต่อบ้านหลังต่อหลังกันไปเรื่อยๆว่าวันนี้จะมีกลุ่มเด็กที่อายุครบ15ปีมาร่วมกันทำพิธีกรรมตรงทางสามแพร่งและจะต้องมีการแจกไข่ไก่ให้เสร็จสิ้นพร้อมกับทำพิธีเนี่ยก่อนที่พระอาทิตย์เนี่ยจะตกดินลับขอบฟ้าไป เหตุการณ์วันนั้นก็เกิดขึ้นว่าแม่แปรก็ต้มไข่อยู่ในบ้านนั่นแหละแล้วก็บอกว่าให้เราเนี่ยนะฮะไปบอกเพื่อนบ้านรวมไปถึงเพื่อนที่โรงเรียนนะคะที่เราเรียนด้วยกันนะคะให้มาแบบเอาแฮงกันนะคะเอาแฮงก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเป็นพิธีของเขาเราก็ไปร่วมกับเขาถ้าเกิดว่าเป็นพิธีของเราก็อยากให้เพื่อนเนี่ยมาร่วมพิธีของเราก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปตามเพื่อนกำลังจะกลับไปร่วมพิธีแล้วล่ะคุณแม่ก็โทรศัพท์มาหาเราด้วยความรีบเร่งแล้วก็เป็นเดือดเป็นร้อนอ่ะมัวทำอะไรอยู่ทำไมไม่รีบขับรถกลับมาเดี๋ยวดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้าแล้วเดี๋ยวจะเข้าพิธีไม่ทันนะมึงอยากตายเหรอ โอเคแม่เดี๋ยวรีบกลับละเราก็ขับรถไปค่ะคุณผู้ฟังเขาเรียกว่าถนนชนบทนะคะคุณผู้ฟังลาดยางชนบทอะเนาะสิ่งหนึ่งของคนที่จะเข้าพิธีนี้คุณผู้ฟังคือคำเตือนเยอะแยะมากมายอาทิเช่นอย่าเดินทางไกลอย่าขับรถเร็วถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ต้องขานรับอย่างเงี้ยเป็นต้นคุณผู้ฟังและเหตุการณ์นั้นใกล้จะถึงบ้านละประมาณอีกสัก1 กิโลเมตรได้คุณผู้ฟังแอมแปก็รีบกลับบ้านแล้วก็ขับรถขับไปตั้งหน้าตั้งตาไม่มองสิ่งใดแม้กระทั่งซ้ายขวาตาข้างซ้ายของแอมแปร์เนี่ยหางตาก็นึกภาพตามและจินตนาการภาพตามแอมแปร์นะคะเรามองไปตรงด้านหน้าแต่ว่าหางตาข้างซ้ายมันจะมีหน้าคนนะคุณผู้ฟังเหมือนกำลังจะแข่งขับรถกับเรา แต่ว่าสภาพหน้าของเขามันไม่ใช่ใบหน้าปกติมันเป็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยเลือดค่ะกึ่งรับกึ่งสู้กันคุณผู้ฟังค่ะเราแซงเขาเขาแซงเราคู่กันไปแบบนี้คุณผู้ฟังค่ะเป็นระยะเวลาค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรและเขาก็ค่อยๆหันหน้าคุณผู้ฟังออกไหมแอมไปก็ขับมาค่ะคุณขับมาเร็วมากแล้วใบหน้าเขาก็ค่อยๆแบบจากที่เขามองไปข้างหน้าเพื่อมุ่งตรงไปเขาก็ค่อยๆแบบบิดบิดบิด บิดหน้ามองค่อยๆมองค่อยๆมอง แล้วก็หันหน้ามามองเราใบหน้าของเขาเนี่ยใกล้เข้ามาแทบจะประชิดใบหน้าของเราและใบหน้าเขาชัดเจนมากๆมันมีลักษณะที่แบบมีเลือดออกจากดวงตาเขาผิวใบหน้าเนี่ยมันเหมือนผิวใบหน้าที่ถลอกเต็มไปด้วยเลือดเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด โอ้ย เราตอนนี้ยังใจสั่นเหมือนเดิมคุณผู้ฟังเพราะมันเป็นครั้งแรกในชีวิตในที่สุดค่ะคุณผู้ฟังสิ่งที่แอมแปร์ทำได้คือมีสติ มีสติอย่างเดียวไม่หันไปมองเขาถ้าเหลียวซ้ายหันไปมองเขามันน่าจะเจอกันเต็มๆแล้วมันทำให้แอมแปร์เสียสติแน่นอนวันนั้นแอมแปร์อาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้ค่ะคุณผู้ฟัง และสิ่งที่แอมแปร์ทำได้ก็คือไปถึงพิธีแล้วแม่ก็ดุนิดนึงเพราะว่ามาถึงค่อนข้างจะสายแต่โชคดีก็คือว่าเพื่อนๆแล้วก็ลุงป้านาอาในระแวกหมู่บ้านใกล้เคียงก็มารับไข่เราไปรับประทานค่ะคุณผู้ฟัง คือในรุ่นของแอมแปร์เนี่ยคุณผู้ฟังจะมีประมาณสัก10กว่าคนก็ต้องไปสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันแบบนี้ค่ะคุณผู้ฟังมันเป็นความเชื่อหนึ่งนะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นพิธีกรรมอะไรแต่แม่ก็บอกไว้ว่ามันเป็นการแก้เคล็ดนั่นเองค่ะ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังเจอผีเหมือนเดิมก็ยังเห็นผีเหมือนเดิมวันอื่นจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเจออะไรบ้างนะคะตามลำดับนี่คือการเจอผีครั้งแรกของแอมแปร์ค่ะสำหรับ EP นี้จากลากันไปก่อนค่ะอย่าลืมปิดไฟ ทำใจให้สงบแล้วก็หลับตาให้สบายนะคะนอนหลับฝันดีค่ะเจอกันได้ใหม่นะคะในคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ